โอเคกราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วก็เซิร์ฟเวอร์จีนเหมือนเดิมนะผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกแล้วผมนะผมขอเดินกลับบ้านแล้วนึงนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปขอสลับนี้กัน โอเคฮะตอนนี้ผมเดินถึงบ้านแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ผมไปเอาของมาเนาะ มันเนื้อก็ผมวันนี้เราก็จะมาอัปเดตเซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟจีนย่อกันนะครับผมนะว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างแล้วก็ อัปเดตของทาง อันดับของ เซิร์ฟไทยและเซิร์ฟจีนนะครับผมนะเปิดพัดลมแป๊บ <coughs> คลิปผมก็จะเป็นคลิป real ๆแบบนี้แล้วกันนะผมนะ แล้วก็พลังรบของผมตอนนี้นะครับก็เพิ่มกระฉูดมากเลยครับเนื่องจากว่า ผมได้ทำการเปิดตรงนี้นะผมนะ rune นะครับผมนะ rune ของประเภทสายเกราะนะผมนะเราก็ได้เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ rune ที่เพิ่ม damage ของทั้งทีมก็ได้เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเปิด rune อะไรระหว่าง rune ตัวนี้กับตัวตัวนี้นะครับผมนะอืม แต่ผมว่าน่าจะเปิดตัวนี้เพราะว่า rune ตัวนี้มันได้ใช้นานนะครับผมนะ <coughs> แล้วก็สามารถเจาะเอ่ออะไรอะไรนะกำนันพลังไม่ย่อท้อแล้วก็กำนันไม่ย่อท้อนะครับซึ่งมันสามารถเจาะได้เนอะซึ่งผมก็ น่าจะเอาตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็รอกันดูกันต่อไปเนาะโอเคเรามาอัปเดตพลังกันดีกว่านะผมนะอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าครับผมนะ <coughs> ตอนนี้อันดับของผมอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่ครับผมนะโอ้โหขึ้นมากระโชดอย่างที่ผมบอกครับผมนะก็ขึ้นมาเยอะยังพอสมควรถึงจะไม่ได้แบบติด top อันดับแต่ก็ถือว่าขึ้นมานะครับผมนะ ส่วนผ่านด่านด่วนนะครับผมนะเราก็ยังอยู่ที่สองร้อยหกสิบสามนะครับผมนะมีแค่เจ็ดร้อยสี่สิบสามดาวนะครับผมนะ เราก็ทางด้านของตัวละครครับตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยครับผมนะก็ทำเป็นทางด้านของโซนิก อ่า เอส อาร์ นะครับผมนะเป็นร่างสองนะครับผม <coughs> ส่วนกิลยังอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมครับผมไม่ขึ้นไม่อ่าตกอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะยังเหมือนเดิม อ่ะอัปเดตตัวละครครับผมอ่าตัวละครตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็เราดูต่อไปแต่แต่อ่าที่รู้นะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวนะผมได้ทำการเอ่อ เก็บตั๋วแดงนะครับผมนะตั๋วแดงนะเก็บอยู่ประมาณสิบหกใบผมต้องเก็บไว้ครบสองร้อยยี่สิบใบนะครับผมเพื่อจะสุ่มเอ่อทางด้านของตัวนี้นะครับรู้สึกว่าทัศมกีเขาออกไปแล้วใช่ไหมเนี่ยผมนำไปของด้านตัวนี้นะเหมือนจะมีเป็นโจซีหรืออะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าที่ผมอยากได้จริงๆก็คือตัวนี้ครับผมนะทางด้านของหินเนาะเพราะว่าผมมีหินฮีโร่แล้วนะครับมีอยู่ประมาณสามก้อนนะเนี่ยตรงนี้อีกสองก้อนใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งก้อนนะครับผมนะ แล้วก็รวมกับอันนู้นปุ๊บมันก็จะเป็นสี่ก้อนถ้าผมเลือกนะเพราะผมมีหินปีศาจสี่ก้อนแล้วเพื่อจะมาปลุกตื่นทางด้านของกระบองเหล็กเพื่อจะมาแบกทีมเราเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ พี วี พี อาจจะได้นิดหน่อยแล้วก็ด้านของตีบอสนะครับลงดันอะไรประมาณนี้อ่ะเราอัปเดตตั๋วดำกันหน่อยดีกว่าครับตั๋วดำตอนนี้ อย่างที่ผมบอกทุกคน ไม่ต้องรีบผมมีถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าใบแล้วนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรอีกรอบนึงครับแน่นอนครับโฆษณาดูอะไรกันไปเนาะ ส่วนใครที่บอกว่าพี่พี่เก็บตัวดำเอ่อเสื้อตัวดำเสร็จแล้วใช่ไหมพี่โอ้แน่นอนน้องอ้าวมันไม่มีให้ดูแล้วทุกคนน่าจะออกไปแล้วมั้งก็คือผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าใบและอ่าอะไรนะกลางเดือนใช่ไหมอ่ากลางเดือนนี้ก็ได้อีกสามสิบหกใบรวมทั้งหมดก็หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดใบใช่ไหมทุกคนผมอาจจะไม่รู้ตีถูกไหมถ้าถูกก็บอกด้วยกันนะก็คือผมมีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดใบผมก็สามารถ สุ่มตัวนี้ได้นะครับผมนะเป็นตัว return ที่ต่อจากยุงนะครับผมนั่นก็คือโกเคสึ ยู อาร์ นะครับผมซึ่งผมไม่แนะนำให้สุ่มนะครับผมพูดตรงๆเลยนะเว้นแต่ว่าคุณจะเป็นตัวอวยของตัวนี้แต่ผมพูดตรงๆว่าตัวเนี้ย แม่งโดนแก้ทางตั้งแต่เดือนแรกอะทุกคนก็คือมันมันโดนตัวนี้แก้ทางเพราะตัวนี้มันสามารถเจาะทะลุของทางด้านของ อ่าโล่ของอ่าโกเกสึได้นะผมนะซึ่ง ไอสัตว์ได้โดนแก้ทางตั้งแต่เดือนแรกเลยก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าไม่ใช่ตัวอวยก็อย่าเอานะครับแต่ถ้าคุณเป็นตัวอวยของตัวนี้แม่งผมโคตรชอบเลยพี่ผมอยากได้ร่างสองของมันนะนะไม่ใช่ร่างสองในร่างแรกของมันก็คือ เอส อาร์ นะมาเปิดล็อกนะครับผมนะหรือไหนเดี๋ยวไปดูขอดูก่อนไหนนี่นี่นี่มาเปิดล็อกนะครับหรืออาจจะแบบ อยากได้ร่างสองมันด้วยพี่อะไรประมาณนี้ก็สามารถเอาได้ครับถ้าเป็นตัวอวยนะครับย้ำไว้ก่อนนะเป็นตัวอวยนะเพราะว่าตัวนี้มาเล่นได้ไม่นานแต่สามารถเล่นในโหมดพวกแบบดวลปีศาจหรืออะไรแบบนี้ได้นะครับก็ตัดสินใจกันดีๆนะครับอืมโอเคเราก็อัปเดตเซิร์ฟไทยไปแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรให้อัปเดตนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมมีอะไรแบบอัปเดตไหม <coughs> ตัวดำอัปเดตไปแล้วใช่ไหมตัวอาวุธนะครับไม่ต้องห่วงครับก็เห็นอยู่เล็กน้อยอย่างนี้แต่อีกไม่นานก็น่าจะเยอะแล้วเพราะว่าตัวอาวุธเนี่ยผมให้เอ่ออันนี้นะผมนะราชาทะเลลึกนะครับผมนะ ยู อาร์ ที่จะมาอีกอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะผมนะอืมผมเอาแน่นอนหรือไม่ก็อาถ้าถ้าแบบ beta มันเปลี่ยนนะในเซิร์ฟจีนนะผมก็อาจเอาเป็นทางด้านของ ไออะไรมันชื่ออะไรนะบอกอ่านี่ครับไอ ซอมบี้แมนอืมเอามา buff speed แล้วก็ตัดลูกไฟฝั่งข้ามถ้ามีอาวุธก็จะได้ประมาณสี่ลูกถ้าไม่มีอาวุธมันก็แค่สามลูกนะครับผมนะในการตัดลูกไฟนะแล้วการตัดลูกไฟของมันมันตัดยาวครับผมก็คือถ้าเป็นโซนิก ยู อาร์ คือถ้าตัดสมมติว่าตัดลูกไฟใช่ไหมอ่าถ้าไม่มีอาวุธนะสามลูกเหมือนกันตัดสามลูกปุ๊บแต่ว่าที่เหลือมันยังใช้งานได้ทุกคนเข้าใจไหมก็คือมันมันทุกคนทุกคนฝั่งตรงข้ามอ่ะมันก็ยังกดแบบสมมติว่ามันมีหกลูกใช่ไหมตัดไปสามลูกเหลือสามลูกมันก็ยังใช้ได้อีกหนึ่งครั้งเพราะว่ามีตัวหนึ่งใช้ได้แค่สองลูกถูกไหมทุกคนอืมแต่ซอมบี้แมนเนี่ยมันโหดตรงที่ว่ามันสามารถตัดลูกไฟ แบบต่อเนื่องได้ครับผมสมมติผมตัดไปแล้วฝั่งข้ามสามลูกใช่ไหมแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะแทนที่มันจะเหลือสามใช่ไหมทุกคนแล้วมันต้องมันมันต้องใช้ลูกไฟสองอันใช่ไหมมันก็จะเสียไปสองอันเหลืออันหนึ่งถูกไหมแต่มันจะเพิ่มลูกไฟทุกคนก็คือสามอันครับผมแล้วก็ตัวไหนที่มันแบบเป็น skill ที่แบบว่าไม่ต้องใช้ลูกไฟทุกคนมันจะเพิ่มเป็นหนึ่งลูกไฟก็ทุกคนโอ้โหแม่งเป็นตัวตัดลูกไฟโคตรดีนะครับแต่จะติด beta นานหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมดูเซิร์ฟทางจีนย่ออยู่นะเพราะว่า เอ่อไม่รู้ว่ามันจะโหดมันจะเถื่อนมันจะดิบยังไงมันจะมีตัวใหม่แก้ทางหรือยังไงเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับบางตัวเนี่ยใช้นานได้สี่เดือนห้าเดือนก็มีหกเดือนก็ดีเจ็ดเดือนก็มีแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นลูกรักหรือเปล่าถ้าเป็นลูกรักผมแนะนำให้จัดสุดไปเลยนะครับผมนะโอเคผมว่าผมน่าจะไม่มีอะไรให้อัปเดตแล้วนะเพราะว่าเออเซิร์ฟไทยเนี่ยผมก็ได้เออเขาเรียกว่านะอัปเกรดอะไรทุกอย่างหมดแล้วนะผมอย่างที่ผมบอกครับพลังรบของผมอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับผมนะซึ่งเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยนะผมนะ <sighs> น้อยจริงๆแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ สู้กันต่อไปทุกคนนะอันดับเราก็ยังไปเรื่อยๆครับผมไปเราไปเซิร์ฟไอจีนย่อกันดีกว่าครับผมอ๋อใช่เดี๋ยวเซิร์ฟจีนย่อผมมีอะไรอัปเดตอีกหนึ่งอย่างด้วยนะครับผมนะโอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไรเนาะไป let's go ครับผม โอเคทุกคนเราก็อยู่ในเซิร์ฟจีน <coughs> จีนอะไรของกูเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟจีนย่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคเราไม่ต้องพูดพร่ำอะไรนะผมนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมตอนนี้พลังรบของผมแปดล้านแล้วนะครับผมนะแปดล้านกว่านะบอกผมแม่งบอกแล้วว่าเดือดจัดๆนะผมนะโอเคอย่างแรกเราไปอัปเดตพลังกันก่อนก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมอะไรต่างๆที่ผมจะแนะนำหรืออะไรที่ผมต้องอัปเดตนะครับ โอเคอย่างแรกทางด้านของ <coughs> อันดับนะผมนะตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่สิบสามเหมือนเดิมครับผมแต่แน่นอนว่าผมกำลังจะขึ้นไปนะครับส่วนคุณดีเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะครับผมจะแซงคุณให้ได้ต่อให้คุณมีตัว ยู อาร์ ที่ดียังไงผมก็ต้องแซงเขาได้ถึงผมจะมีตัวที่แบบไม่ค่อยโหดไม่ค่อยก๊อตแต่ไม่เป็นไรครับผมผมพร้อมที่จะขึ้นแล้วพร้อมที่จะทะยานเข้าไปนะผมนะโอเคต่อไปด่านโดดนะครับผมอยู่ที่อันดับที่สิบสี่นะครับผมนะผมผมมีแค่ หนึ่งพันยี่สิบสอง ดาวนะครับผม ส่วนตัวละครสุดแกร่งครับผมตกอันดับอีกแล้วนะผมนะขึ้นที่อันดับสิบห้านะผมนะไม่รู้ว่าตกอันดับหรือขึ้นอันดับมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็จำไม่ได้แล้วเนาะ แต่ที่รู้คือพลังของ damage ของเอ่อจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ นะผมก็อยู่ที่สองเท่าไหร่นะ สองล้านใช่ไหมอืมสองล้านนะผมนะก็เป็นอันดับที่สิบห้าเนาะส่วนแน่นอนก็ผมกิ้วนะผมนะอันดับหนึ่งตลอดกาลในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าเอ่อมันไม่ค่อยมีคนเล่นเยอะนะครับเนาะเซิร์ฟนี้แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแม่งก็อยู่ทุกเซิร์ฟนั่นแหละเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะรวมเซิร์ฟแล้วนะครับผมเซิร์ฟอ่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งจนถึงเซิร์ฟเจ็ดสองศูนย์นะครับก็น่าจะรวมเซิร์ฟตรงนั้นแหละก็ได้น่าจะวุ่นวายกันน่าดูนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตไหมเอ่ย <coughs> ก็มีคนสวนนี่มาวะโอเค น่าจะไม่มีอะไรให้อัปเดตอะไรมากมายครับมันก็ผมขอขอทำ quest แล้วก็บ่นกับผู้ชมนิดนึงแล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็ทางด้านของเพื่อนผมก็ทักมาแล้วบ้างแล้วทักมาแล้วกันโอเคเพื่อนแต่ตอนนี้อย่าพึ่งนะเพราะฉันทำคลิปอยู่นะจ๊ะคุณถึง โอเค อ่าวันนี้ที่ผมต้องอัปเดตก็คืออันนี้ครับผมนะทางด้านของกิจกรรมใหม่ครับผมนะเพิ่งจะมาวันนี้สดๆร้อนๆเป็นกิจกรรมเหมือนประมาณแบบ เหมือนเป็นก็ค่ายมันจุดจีนมากแต่น่าจะไม่ใช่นะมันคือกิจกรรมอะไรสักอย่างนะใครที่รู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็เอ่อมันก็คล้ายเหมือนอะไรนะ เอ่อกรอบรูปของตัวละครเนาะแล้วก็ทางหน้าของของก็มีไม่ค่อยโหดนะครับเนี่ยนิดเดียวเองนะ มีไม่เยอะนะครับผมนะแล้วก็ <coughs> ทางด้านของเอ่ออะไรนะอ่าแปะแปะครบหนึ่งครั้งก็จะนับนะครับตรงนี้ผมแปะไปสองครั้งเลยหนึ่งครั้งจะได้ตัวนี้มาเนาะ เอ่อถ้าที่ของที่ผมดูก็มีแต่ของที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้ อันนี้มันคืออะไรผมไม่รู้นะครับ แต่น่าจะดีนะสำหรับผมนะคิดว่านะ เพราะว่ามันมีระบบใหม่มา ซึ่งผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไร ก็ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ แล้วก็เอ่อทางด้านของอาวุธของตัวนี้มาแล้วนะครับผมทางด้านของเอ่อทัซึมุกิใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวฟูบุกิเดี๋ยวถูกต้องครับผมผมพูดผิดนะเมื่อกี้อ่าอาวุธของฟูฟุกินะครับผมนะ ก็เป็นอาวุธปอกคอนะผมนะ แม่คิดดีไม่ได้เลยทำไมต้องเป็นไอเชี่ยปอกคอด้วยวะใช่แต่มึงจะแบบใส่พวกแบบกำลุงกำไลเสื้ออะไรประมาณเนี้ยทำไมต้องเป็นปอกคอด้วยวะ <laughs> โอเคครับผมนะแล้วของก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับผมนะเอาแล้วก็มีทางหน้าของคูณสองตัวนี้นะผมนะของในเซิร์ฟจีนนะผมนะเซิร์ฟไทยไม่มีเนาะ เอาแล้วก็ทางหน้าของกิจกรรมตัวนี้ผมยังไม่ได้รีวิวของไทยใช่ไหมไม่เป็นไรก็ผมว่าของไทยมันไม่มีอะไรเนาะแต่ที่ผมให้ดูรีวิวรอบเนี้ยคือผมจะมาพูดถึงไออันนี้นะผมนะ ไออันแดงๆที่ผมสงสัยนะครับว่ามันคืออะไร แล้วผมก็ไป เปิดดูมาแล้วครับแต่ไม่ได้เลือกนะมันมีให้เลือกด้วยนี่ครับผม มันก็คือไอเทมสองอย่างนี้ครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมสงสัยอันนี้มากใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับผมนะแต่ความคิดผมน่าจะใส่พวกแบบประเภท rune แน่ๆเลยส่วนนี้จะเป็นการ์ด buff ที่เอาไว้ใส่กับพวกแบบ rune นะครับผมนะซึ่งที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็น rune ของทางด้านเลือดนะครับซึ่งของของเลือดผมมีแล้วชิ้นหนึ่งถ้าเอาอีกอันนี้เป็นสองชิ้นเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าอ่าระหว่างสองเนี่ยอันไหนผมขาดเยอะถ้าผมขาดอันนี้เยอะผมเอานี้แต่ถ้าผมขาดไม่เยอะผมก็จะเอานี้เพราะว่าเดี๋ยวผมรอดูก่อนเพราะผมยังยังไม่เปิดไอชิ้นนี้นะครับเนี่ยชิ้นนี้ยังไม่เปิดนะผมก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับอืม แล้วก็อัปเดตตั๋วดำกันหน่อยครับตั๋วดำก็มีทั้งหมดแปดสิบเจ็ดใบเหมือนเดิมนะครับผมนะไม่มีอะไรเกินหรือมากกว่านี้นะผมนะส่วนทางด้านของของที่ผมตุนไว้ก็ยังเหมือนเดิมนะผมว่าส่วนแฟลตของเราก็ยัง นอนแน่นิ่งนะครับยังไม่ตื่นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็รอกันต่อไปนะครับว่าแฟลตเนี่ยจะได้ตื่นช่วงไหนของอีเวนต์ของเอ่อ เกมนี้นะผมนะอย่างที่ผมบอกว่าแฟลตอ่ะมันโดนแก้ทางก็จริงแต่ถ้าไปโหมดอื่นมาเล่นได้ทุกคนนะพวกแบบแรงอะไรประมาณไอ้พวกแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะผ่านด่านอะไรประมาณนี้แฟลตเป็นตัวที่โหดนะครับมันไล่โหดมากด้วยความที่มันสามารถติดบุคยีได้มันไล่โหดมากครับผมเพราะฉะนั้นรอกันก่อนนะครับโอเค มีอะไรให้อัปเดตมีอีกเนาะผมขอดูก่อนนะครับอ๋ออัปเดตทางหน้าตัวละครกันหน่อยว่าตัวละครก็ยังเหมือนเดิมนะผมนะยังเหมือนเดิมเป๊ะ ฉบับเดียวผมนะก็ยังไม่มีตัวใหม่เข้ามาแทนซึ่งผมก็ต้องรอก่อนเนาะว่า ผมจะเอาราชาทิลึกไหมหรือผมจะเอาตัวใหม่นะครับแต่ที่รู้ผมอยากได้ราชาทิลึกเพราะว่ามันมีโล่หนามเนาะอย่างที่ผมบอกครับว่าโล่หนามมันสามารถเอ่อแทนราชาราชาทิลึกได้ก็คือตัวนี้นะมันแทนได้นะผมกดผิดครับขอโทษ <coughs> นี่ครับผมนะทางทางด้านของซูเปอร์ดาร์กชายเนาะมันแทนได้นะผมนะแต่ก็ยังไม่ได้นะครับโอ้แม่งกูจะรั่วนะครับโอเคเดี๋ยวอัปเดตอีกกิจกรรมนึงเป็นกิจกรรมสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะผมนะผมลืมให้ดูเลยเนาะผม นะกิจกรรมของทางด้านของอ่า เอ่ออะไรว่าสุ่มตัวละครนะผมนะผมได้เฮลไฟเฟรมแม่งติดกันสองวันทุกคนเมื่อวานก็ตัวนี้วันนี้ก็ตัวเดิมไอชิบหายถ้าวันที่สามมึงจะเป็นตัวเดิมทุกร้องแล้วนะ คือตอนเนี้ยตัวละครในทางด้านของ เอ่อตัวเกมผมเนี่ยมันมันยังไม่ออกนะทุกคนลูกแก้วเนาะผมอยากให้มันแบบ ออกพวกแบบอาชูร่ากระบองเหล็กอะไรประมาณนี้ทุกคนคือคือถ้าออกหนึ่งในเนี้ยยังไงผมได้เปิดแน่นอนทุกคนทุกหวังว่ามันจะไม่ใช่พวกกาลงกาโร่อะไรพวกเนี้ย เพราะเป็นตัวที่ผมไม่อยากได้แต่ถ้าสมมติมันมาจริงๆไอ้พวกเนี้ยผมก็ต้องเอาอยู่ดีครับท่านผู้ชมเพราะผมไม่มีตัว damage เล่นแล้วไอ้ตัวพวกนี้มันก็ยังพอใช้งานได้อยู่ทุกคนนะเราก็ต้องเอาไว้นะครับอย่างเช่นกาโร่เนี่ยถึงจะเป็น damage เดียวมันก็สามารถตีบอสได้ส่วน อัลติเมทคิซิมนี่ก็สามารถผ่านด่านพวกแบบเอ่อ quest ต่างๆได้เพื่อจะรับของได้มากขึ้นปูอ่าปูฟูแพงก็สามารถโจมตีหมูได้นะครับส่วนทางด้านคิงก็สามารถ buff ลูกไฟแล้วก็ตัดลูกไฟได้อีกสองลูกครับหรือบล็อกลูกไฟนั่นแหละอืม ก็เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนะว่าเราได้อะไรนะครับ ก็หวังว่าจะไม่ได้หนึ่งในพวกนี้นะครับเพราะกูมีหมดแล้วนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงผมก็น่าจะเลือกหมานะก็คือวันแรกที่ผมได้หมาผมเพราะหมาประโยชน์มันเยอะกว่าหรือไม่ก็ดีไม่ดีผมอาจจะไปเลือกทางด้านของเอ่อเมโลซ่านะครับก็ต้องดูกันอีกทีเนาะอืม โอเค เราก็จบการรีวิวไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะอัปเดตแล้วครับเดี๋ยวต้องรอกิจกรรมมันมาเนาะประมาณกลางเดือนก็กิจกรรมมาอีกแน่นอนนะความคิดผมนะ <coughs> เพราะฉะนั้นก็รอกันเลยครับผมนะโอเคใครชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆตรงหน้าจอด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย อ้าว อ่ะรอสักสิบห้าวินาที สิบห้าวินาทีรอห้าวินาที <laughs> โอเคสิบห้านาทีแล้วกูจะรอทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคไปละ